มเลย ตอนกูเจ็ดขวบกูเล่นเพสเตทูออกูโคกอะไรเมืองโดตากูได้จับกูเป็นหนึ่งในตองอูออถ้ามึงไม่เชื่อก็ลองดูกูไล่เกมมาเก็บดาวใครมาเตือนกูใหม่
แดงสีเหลืองสีน้ำเงิน สีแดงนี่จะเกิดตอนกลางวันนะครับ ส่วนตอนกลางคืนก็เกิดนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำไมมันเกิดน้ำเงินเกิด
เราเขาสกิลยับยับจนจอ
ตู้รอนะ พอหลังจากเอาที่เสกดอกดำกดตู้รอแล้วนะครับ แล้วก็ต้องไปตีรอให้ drop ชิป แล้วก็มากดตู้รออีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้ห้องข้างล่างเปิดนะ แล้วก็จ่าย สองพันห้าร้อย fragment นะครับ แค่นี้เราก็จะได้เผ่าไซบอร์กมาแล้วนะครับทุกคน ง่ายมาก แต่ว่ามันยากตอนหาพวกที่เสกหนวดดำเนี่ยแหละส่วนการ
กูไล่เก็บมาเก็บดาวใครมาเตือนกูไม่ฟังตำนานกูเหงาเขาสกิลยับยับจนจอยพังและตอนนี้จะ ตอนนั้นกูเล่นสองกู กูบอกเลยไม่เคยพาย จะเกทำยังไงก็ได้ไล่เก็บมาเก็บดาวใครมาเตือนกูไม่ฟังตำนานกูเหงาเขาสกิลยับยับจนจอยพัง
ทำ วี สอง เนี่ย คือเราต้องทำ quest ตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนเวล แปดร้อยห้าสิบ นะ ผมจะขึ้นคลิปให้ดูนะครับ เพราะว่าผมก็เคยทำมา
เออว่าต้องทำเรื่องมันก่อนจริงด้วย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ แล้วกูต้องเดินใหม่อีก สวัสดีครับ จะเกตโอ้ช่วยด้วยมันห้าตามหลัง หวัดดีครับมาแค่นี้ มาเดี๋ยวขอขอไปกินโซนก่อนจะได้ไม่ต้องเดินไกลไปรับคุยดิ เดี๋ยวขอรับคุยก่อน รับคุยตรงไหนวะ
แล้วนะครั้งหนึ่งเพื่อไปรับ quest ส่งดอกไม้นะ quest ที่เราจะมารับก็เดินตรงมาทางนี้เลยนะครับ ทุกคนถ้าใครยังไม่รู้นะเนี่ยมันจะอยู่ตรง
ไหนทางนี้เหรอ ทางนี้เหรอ ไหนวะกรนเกียน
นี้นะครับแค่เราหักไปทางซ้ายแล้วก็เจอเลยนะครับ นี่คนนี้
ให้เราหักไปทางซ้าย ฝั่งนั้นเหรอ เอ็งเชิญมาใหม่ดี ไหนวะ ยังไม่เชิญมา เอ็งเชิญมาหน่อย โอ้ อำนาจเองเงาคนดูมาแค่นี้เองเยอะ คนเดียวเองเยอะ เองเยอะ ไหนวะคนไหนนั่นน่ะกับตันเนี่ยไอ้ไอ้ เซิร์ฟเต็มครับ อุ้ย บัก
แปดร้อยห้าสิบนะ ผมจะขึ้นคลิปให้ดูนะครับ เพราะว่าผมก็เคยทำมาแล้วนะครั้งหนึ่งเพื่อไปรับ quest ส่งดอกไม้นะ quest ที่เราจะมารับก็เดินตรงมาทางนี้เลยนะครับทุกคน
ตรงไหนวะ มันรับ quest ตรงไหนวะ
มันยากตอนหา ที่เสกหลอดดำเนี่ยแหละส่วน
ไม่เห็นเจอ
การทำ วี สอง เนี่ยคือเราต้องทำ quest ตรงนี้ก่อนนะครับ ตอนเวล แปดร้อยห้าสิบ นะ ผมจะขึ้นคลิปให้ดูนะครับ เพราะว่าผมก็เคยทำมาแล้วนะครั้งหนึ่งเพื่อไปรับ quest ส่งดอกไม้นะ quest
อ่านะคะ หันหลังมาทางอ่ะ โอเค
ที่เราจะมารับก็เดินตรงมาทางนี้
แล้วก็หันหลังมาทางนี้
นะครับทุกคนถ้าใครยังไม่รู้นะเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราหันไป
ไหนวะ เฮ้ยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่พี่พี่ช่วยพี่ช่วยผมทำเบาวีสองเลยพี่ พี่พี่พี่ช่วยพี่ช่วยผมทำเบาวีสอง หมาที่ยังไม่เจอเนี่ย ได้ได้เซลวีพี่ก็ได้นะพี่ หรือพี่จะเข้าอันนี้อ่ะ อันนี้แต่ไม่รู้เซิร์ฟเต็มยังอันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ผม add พี่ไปแล้วนะ แปดเก้ายังไม่เต็มยังไม่เต็ม เอ้า add พี่จอยผมก็ได้ผม add พี่ไปแล้ว แต่ว่าพี่มีเห็นพี่ไอ้นี่เห็นเล่นอยู่ อันนี้อะไรอ่ะ มันบอกว่าผมยังไม่พอมันต้องทำไงเนี่ย พี่จอยมาก็ได้ผมแอดพี่ไปแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า เฮ้ย นี่ไงจอยมาแล้ว M I M I ใช่ไหม โอ้ย บอกเลยไม่ร้อยไป เจ็บไม่ทำไม่คิดถึงแค่กูเจ็บบอกให้แต่ก็ไม่ นี่ไงเอลเอลเอลได้ candy แล้วเว้ย candy มีเท่าไหร่วะ แล้วทำไมไม่ได้ใส่หมวกเลยเนี่ย ละบิณฑบาต พระหมวกใหญ่มากครับ แอดผมหน่อยเอ็งเอ็งแอดมาสิ เอ็งแอดมาสิเดี๋ยวรับแอด What the fuck เดินอะไรอย่างนี้เนี่ย อันนี้คือรี stat ใช่ไหมใช้กี่ fragment วะ ไปสองพันห้าอย่ารี fragment เอ้ยรี stat อะไรเนี่ยบนน้ำแข็ง ฮะเก็บไม่ได้แล้ว รับแอดผมหน่อยผมแอดไปแล้วโอเค ทำไมมันไม่มีดอกไม้เกิดเลย มันไม่มีดอกไม้เกิดหรอ มันไม่มีดอกไม้เกิดหรอ
quest ที่เราจะมารับก็เดินตรงมาทางนี้เลยนะครับทุกคน ถ้าใครยังไม่รู้นะเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับแค่เราหันไปทางซ้าย
อ๋อ quest ยังไม่เสร็จนี่หว่าก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่ได้ quest ยังไม่เสร็จ ตามหาแล้วชนะเจเรมี่ ไหนพี่เข้ามายังนะพี่ ผู้ใช้สปริงอ่ะ แล้วผมต้องไปฆ่าหรือไม่ต้องรับ quest เหรอ งั้นลองดูดิ มันวันที่อะไร วันนี้ไม่มีเธออยู่ บุดด้าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่มีบอร์เดอร์ เจลามี่ไม่เกิดอีกแล้ว โหวีสองทำยากจังวะ ไหนเจลามี่ โอ้โหเจลามี่ไม่เกิดเนาะ ยืนยันดิ หาที่กูหน่อย นี่จะไม่อายุดูว่าชีวิต บชื่ออะไรชื่อว่าอุปสิปอะไร เธอ ไม่มีเธอ อะไร โชโชโชซาหัว ครับครับเออกลับมาแล้ว น่าจะหายมืดแล้วเนาะ เราคุยจับมาสิ เฮ้ย ทำไมกดหาคีย์ไม่ได้วะ เกมเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โปรแฮกเซิร์ฟ นี่อะไรเนี่ย เฮียโปรแฮกเซิร์ฟ หืม
โตเลยไม่กี่วันแล้ว
โอเค มาละ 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 เบบิสะ ส่วนเรียนทั้งหมดบาเรีย โอ้โหอาจจะยัง โหลดูได้ยินไหม ใครได้ยินเสียงไหม ใครได้ยินเสียงไหมโหลโหลเทสเทสโหลเทส อัตตตตะหัวปิกุดเบิร์ ไหนมีโอเค บอสต้องเกิดละ ใครกำลังไปอยากไว้นะที่ผมบอสผมบอสผม
กำลังไปอยากว่านะพี่ผม บอสผม บอสผม
บอสผม เอ้ยเอ้ยช่วยด้ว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 ย
เอ้ยเอ้ยช่วยด้ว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 ย
ไอ้ แม่ง ฆ่ามันก็ไม่ได้ฆ่าหัวมันจะฆ่าพ่อเลย
ฆ่ามันก็ไม่ได้ฆ่าหัวจะฆ่า
ไหนคนดูไม่มีเลยอ่ะ
คนดูไม่มีเลยอ่ะ
จะลงตีมแล้วถ้างั้นอ่ะ เวลเท่าไหร่ถึงจะไปเกาะต่อไปอ่ะ
เวลเท่าไหร่ถึงจะไปเกาะต่อไป
คนดูนิดเดียว
คนดูนิดเดียว
โอ้คนดูน้อยจัดเลย เอองั้นขออนุญาตลงทีมเร็วสักวันนะ เอ้ยฟาร์มก็ได้ งั้นฟาร์มก็ได้
เอ้ยฟาร์มก็ได้
แต่ไม่มีคูณสองอ่ะแต่ไม่มีคูณสอง อ่ะปะปะ